สวัสดีครับผมเก่ง PC Gamer ขอนำเพื่อนๆมาที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมมารับชมคลิปจำลองการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพในรอบชิงชนะเลิศครับเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลดวลกับนิวคาสเซิล คู่ที่แข่งจริงในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับรับชมผ่านทางการถ่ายทอดสดของช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้เราได้รับชมกันนะครับ สำหรับผลงานของทั้งสองทีมก่อนที่จะมาเจอกันในเกมนี้ก็ฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยผ่านทางด้านสเปอร์มาได้ในรอบรองชนะเลิศแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยอาร์เซนอลมาได้นะครับในรอบรองเช่นเดียวกันก็โคจรมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากก่อนหน้านี้ก็เจอกันในเกมลีกมาแล้วนะครับและเป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะนิวคาสเซิลได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ นี่เป็นถือว่าเป็น ทั้งสองทีมโอกาสจะคว้าแชมป์แรกของฤดูกาลประจำซีซั่นนี้ไปนะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสในการป้องกันแชมป์ส่วนนิวคาสเซิลก็ลุ้นในการที่จะคว้าแชมป์คาราบาวครับเป็นแชมป์แรกของเขาในซีซั่นนี้นะครับ ถ้าเสมอกันใน เก้าสิบ นาทีก็จะต่อเวลาพิเศษ สามสิบ นาทีสำหรับเกมนัดชิงครับแล้วก็หากยังเสมอกันอยู่ก็จะตัดสินชี้ขาดในการดวลลูกจุดโทษนะครับเพื่อหาแชมป์ในรายการคาราบาวครับประจำซีซั่นนี้นั่นเองนะครับมาดูชื่อของฝั่งลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอลิซงเบเกอร์กองหลังมีอเล็กซานเดอร์โนอิบราฮิมาโกนาเต้ฟานไดโรโบสันครับกลางมีไรอันกราเฟนแบกคู่กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์สามดารุครับโมเมดซาลา โดมินิกซูบอสไลคูดิกักโปและกองหน้าเป็นหลุยดีอาร์สนะครับ นี่คือรายชื่อของฝั่งลิเวอร์พูลส่วนนิวคาสเซิลครับประตูเป็นนิกโป๊ปกองหลังมีจิโน่ริฟาเมนโตฟาเบนแชร์แดนเบิร์นลูวิสฮอลครับกลางมีซันโดโตนาลีบรูโน่กิมาไลส์โจวิลล็อกสามดารุครับเจคอบเมอร์ฟี่อเล็กซานเดอร์อิซักและแอนโทนีกอร์ดอน สี่ สาม สาม นะครับของนิวคาสเซิลดวลกับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของลิเวอร์พูล แข่งจริงก็ประมาณ อีก สิบสอง วันครับมาชมเกมคู่นี้กันก่อนจริงผ่านทาง Channel ชุบเกม PC Gamer อ่ะครับเกมเริ่มครับเป็นนิวคาสเซิลเริ่มก่อนบุกจากขวาไปซ้ายแล้วกิมาไลเนี่ยผ่านแม็กลิสเตอร์มาได้ เอาเล็งหาเพื่อนไหลมาที่อีซักซัดไก่ฟานไดมาบล็อกไว้ได้ทันครับไหลมาต่อโอ้โหมาเล่นเกมเร็วของฝั่งนิวคาสเซิลบุกใส่ลิเวอร์พูลเลยนะครับซาร่า รับบอลมาจากคันแบกนี่พาหนีมาก่อนแล้ววางข้ามฟากยาวๆไปทางซ้ายเล็งหาโรเบร์ตสันติดลิเวอร์เมนโตก่อน นิวคาสเซิล รองบอลได้อยู่ครับตัวนาลีให้มาที่ลิเวอร์เมนโตถึงจาคอบเมอร์ฟี่ยกนี้ได้ชิงกับกิมาไลส์มาแล้วคืนกลับมาครับ บูโน่กิมาไลส์กิมาไลส์หนีแม็กอลิสเตอร์ได้ให้กับวิลล็อกวิลล็อกรอช่องทางซ้ายลูอิสฮอลเติมแล้วครับลูอิสฮอลหมุนหลอกมาแล้วดีดให้กับวิลล็อกพื้นที่ลูอิสฮอลหาช่องอยู่ช่องนี้มาแล้วได้ซัดโอ้โห ว่าติดเซฟของ อาริสันครับโอ้โหลูกจริงของบูโน่กิมาไลส์ ด้วยซ้ายหนักๆเลยครับนี่เมื่อสักครู่เกือบจะได้ขึ้นนำก่อนลิเวอร์พูลแต่ลุ้นต่อจังหวะเต็มมุมเลยครับ เปิดด้วยซ้ายของลูอิสฮอลมาแล้วโขกได้โรซันเหลี่ยมโดนบางๆแต่ถึงที่กระโปเกี่ยวได้ดีอาร์จะย้อนของฝั่งลิเวอร์พูลบ้างครับเป็นอเล็กซานเดอร์โนให้มาที่ซาร่าควบสปีดมาแล้วซาร่าไหลต่อมาแล้วครับการลุกของโคดี้กักโปสตังโอ้โหชนเหลี่ยมแล้วซ้ำๆหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนครับมาจาก ลูกยิงของโรเบิร์ตสันนาทีที่สิบสี่ครับ แทงมาของซาร่าครับ โอ้จักรโปวางเท้าเน้นๆดีมือของนิกโป๊ปไปแล้วแต่ว่าบอลไปโดนเหลี่ยมสามเหลี่ยมนี่จังๆครับแต่ว่าโรซันตามมาซ้ำดาบสอง โอ้แล้วบรรจงแปรเน้นๆครับมาไม่ทันนิกโป๊ป อืมเนี่ยเข้าตรงกลางไว้ก่อนครับจะมาบล็อกแล้วไม่ทันครับพอเป็นแชร์ไปเฝ้าฝั่งเสาแรกอยู่กับนิกโป๊ปโอ้โหเกือบจะได้ลุ้นขึ้นนำลิเวอร์พูลก่อนแต่กลายเป็นว่า นิวคาสเซิลครับเจอลิเวอร์พูลนำก่อนแล้วครับ หนึ่งศูนย์ จากโรเบิร์ตสันนาทีที่สิบสี่ครับมาแล้วประตูแรก นิวคาสเซิลวางมาแล้วจังหวะเดียวมาติดพันได้ครับมงเทียได้ แม็กอลิสเตอร์พลิกมาให้กับโคดี้กาโปเกมเปิดแรกก็สนุกครับคู่นี้ลุยดิอาสดิอาสมาที่กักโปคืนที่ดิอาสดีต่อที่โรเบิร์ตสันทางซ้ายอาราสมาให้จังหวะเดียวถึงโคดี้กาโปมันยำก็ฝั่งลิเวอร์พูลมาที่สมบูรณ์สายแล้วทีโคดี้กักโปซัดโอ้โหนิกโป๊ปก็ปิดเสาแรกได้ดีอยู่ครับโอ้โหกัด มาเกือบจะได้ มุมแคบเสาแรกได้ลุ้นกันฝั่งของโคดี้กักโป ฝั่งนี้มาดูเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนก็เปิดลูกเต็มมุมบ้าง ดูจะเล่นสูตรไหนครับเปิดมาเสาแรกนะติดทางด้านดิบาเมโตก่อนฟันไดตามมาเก็บจังหวะสองให้มาแต่เกี่ยวจะพลิกเสียเสียบอลให้กับจูบดอกแล้วสวนกลับของนิวคาสเซิลครับมาเร็วโอสกอร์เมอร์ฟี่ดึงหลอกได้แล้วดูจะตามสุดไหมครับลูซันตามเมอร์ฟี่มาโยกแล้วครับไหลมาถึงที่อเล็กซานเดอร์อิซักมาแล้วได้ซัดโอ้โหคิมาไลส์มาวางเท้าเน้นๆเรียกว่าติดเซฟของอลิสันอยู่ โอ้ยังตีเสมอไม่ได้ครับนิวคาสเซิล โอ้จังหวะสวนกลับมานี่โคนาเต้กับฟานไดนี่มา ตามเกือบจะไม่ทันแล้วแต่ว่าหาช่องเน้นๆจนได้ก็แต่กิฟไลส์ ยังวางเท้าไปติดเซฟของอลิสัน เซฟช่วยลิเวอร์พูลไว้ได้อยู่นะครับ โอ้โหเกมเร็วมากทั้งคู่ครับระทึกใจเหลือเกิน ดูต่อลูกเต็มมุมของนิวคาสเซิลแล้วครับที่ลุยส์ฮอลเปิดเปิดมาติดซูเปอร์ไซมงเคลียร์ออกมาจะตามมาเล่นต่อวัดใจกับดิวาเมนโต้ครับยังได้ฝั่งของนิวคาสเซิลเมอร์ฟี่ดึงมาที่ลุยส์ฮอลกัดของอเล็กซานเดอร์อิซักเราให้ช่องนี้แล้วก็ทางขวาโอ้โหเป็นฟานไดที่บล็อกได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับย้อนคืนกลับมาแบ็กอลิสเตอร์ให้กับแรนกาเฟนแบ็ก เฟนแบ็กบังเหลี่ยมหนีมาได้โซโบไซให้ที่อเล็กซานเดอร์โนซาร่าขยับเติมแล้วครับคืนโซโบไซมาที่ซาร่าหาช่องจ่ายแม่นๆอีกแล้วที่ลุยดิอาสดิอาสมาที่กักโปคืนนั้นดิอาสโอ้โห ว่ากำลังจะง้างเข้าซ้ายของดิอาซครับเจอเกี่ยวไว้แย่งกอร์ดอนพลิกหนีโกนาเต้โอ้เร็วมากครับสเต็ปเท้าของกอร์ดอน มาดวลกับโกนาเต้ครั้งรับจะจ่ายให้กับอิซัก ติดฝั่งของลิเวอร์พูลก่อน ซาร่านายที่ลุยดิอาสมาต่อแล้วครับซาร่า ซาร่าโยกโยกเข้ามา เล็งหารอเทนเติมแต่ดีดมาที่ดิอาสแล้วซาร่าทำช่องไปแล้วดิอาสให้ไม่ได้ก็คืนมาที่เทนเขาที่ซาร่านอกกับโทษหมุนหนีมาใหม่ครับแล้วซาร่าเข้ามาในเขตโทษซาร่าจะง้างเองบ้างโอ้โหไปเตะมาโดนเราของแดนเบิร์นผู้สินไม่ว่าอะไรนะครับแต่ลิเวอร์พูลลุยต่อบอลยังเข้าทางซาร่าดิดขึ้นมาที่โซเบอร์สไลโซเบอร์ไลมาแล้วย้อนถึงดิอาสที่กักโปซัดติดพระเบนแชร์แล้วมงเลียทิ้งออกมาครับแล้วได้ส่วนบ้างเจ้าของเบอร์ฟี่ของฝั่งนิโคลเซลมาด้วยความเร็วครับทะยานมาข้างหน้าต่อเจ้าขอบเบอร์ฟี่ไหลมาที่แอนโทนีกอร์ดอนจวนกับโคนาเต้มาที่อเล็กซานเดอร์อิซักอิซักเจอกับฟันได ผ่านยังไม่ได้คนนี้ครับ โอ้โหขวางอยู่สองสามครั้งนะครับฟันไดไม่ให้อิซักไปได้ กักโปมาที่โซบไซโอ้โหเดินมา สี่สิบสี่ นาทีครึ่งแรกโรเบอร์สันเติมทางซ้ายโรเบอร์สันมามองหาเพื่อนรอในกรอบยังไม่มีใครเปิดไม่ได้รับริบาเมนโตตามตื้อมาจนแย่งคืนกลับไปได้ครับโอ้โหทดครึ่งแรกเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้นครับแล้วก็จบเกมแล้วครับในช่วงสี่สิบห้านาทีแรก โอ้โหระทึกมากเลยครับทั้งคู่ต่างฝ่ายต่าง ใส่กันเต็มสุดกำลังครับในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกแต่เป็นลิเวอร์พูลที่ นำนิวคาสเซิลอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ประตูนำจากอาดูรูชันนาทีที่สิบสี่ครับพักกันสักครู่เดียวที่เบมลี่เดี๋ยวกลับมาพบกันต่อในครึ่งหลังครับผม เอาละครับตอนนี้สัญญาณกลับมาแล้วที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมเกมจำลองแมตช์การแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพรอบชิงนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลจบครึ่งแรกผ่านไปครับ ลิเวอร์พูลนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์วิลล็อกพลิกหนีได้แล้วมาที่แอนโทนีกอร์ดอนให้ครับที่อเล็กซานเดอร์อิซักจริงเลยครับโอ้โห ว่าฟานไดตามไม่ทันแล้วแต่ว่ายังมีอลิสันครับช่วยเซฟไว้ได้กับลิเวอร์พูลโอ้นิวคาสเซิลเดินเกมเร่งเครื่องหนักเลยครับ โรโนกิบไลท์ยอดมาเสาแรกติดฟานไดอยู่เกมรับลิเวอร์พูลนี่ก็ อาจจะ ตามประกบบางจังหวะหลุดไปบ้างแต่ยังมีอลิสันแล้วช่วยไว้ได้นะครับยังไม่โดนตีเสมอ มาที่ลุยดีอาร์สดีอาร์สฝ่ามาเองแหวกสองได้แต่เจอแต่สามซ้อนแต่ผู้ตัดสินก็ ว่าจังหวะโดนตัดฟาวล์ด้วยนะครับดีอาร์ส มีเปลี่ยนครับลิเวอร์พูลส่งเฟเดริโกเคซ่าครับแทนโดมินิกโซบอสไลแล้วฝั่งของนิวคาสเซิลครับฮาวิบานส์จับแทนจาคอบเมอร์ฟี่ ดูที่เทรนเปิดโค้งๆมาได้โขกไหมติดแดนเบิร์นก่อนแล้วหนุนไปใหม่ครับกับใหม่เกี่ยวได้โหดีกักโปมาถึงหลุยดีอาซัดโอ้โหติดเซฟของนิกโป๊ปอยู่ว่ายัง สองศูนย์ ไม่ได้ครับลิเวอร์พูลโรเบอร์สันหักท้ายกลับบ้างครับลิเวอร์พูลโรเบอร์สันยังไม่เปิดย้อนคืนมาที่โคดิกักโปกักโปขวางมาหน้ากรอบไหลมาที่เคซ่าเราให้ที่สาระสาล่าคืนมาที่เคซ่าโอ้โห โอ้นิกโป๊ปขอโชว์เซฟเหมือนกันเลยครับป้า วินนุนเยสคุยกับทางด้านกุซืออาร์เนอร์สล็อตแล้วครับน่าจะมีการวางแผนว่าถ้าลงไปต้องขยับอย่างไรมาดูนุนเยส เหมือนจะ มีคอนใส่อาร์เนอร์ด้วยนะครับ ดูลูกเปิดแต่มุมของฝั่งลิเวอร์พูลโลซันโยนมาเสาแรกแฟลได้โค้งลงพื้นโอ้โห โอ้ไม่ตรงกรอบ เมื่อเน้นที่เสาแรกของฟานไดเลยครับขึ้นกดแล้วโอ้โหโตนาลี่ขึ้น มานี่ เอาชนะฟานได ไม่ได้แล้วเกมรับในจังหวะขึ้นโขกเมื่อสักครู่แต่ว่าก็หลุดกรอบไปครับลูกมงของฟานได นี่โปเปิดขึ้นหน้ามา แล้วดูแม็กอลิสเตอร์ให้กับซาร่า ซาร่าโยกโยกมาเออลูอิสฮอลไปแย่งได้แล้วดูที่กอร์ดอนครับกระชากมา แอนโทนีกอร์ดอนเจอโกนาเต้กับเทรนต์รอซอนหน้าและหลังแล้วโอ้โหพลิกม้วนมาได้แล้วให้ที่อเล็กซานเดอร์อีซากโอ้โห โอ้วันนี้ยังเจาะอลิสันไม่ได้ครับซุปเปอร์เซฟอีกครั้งหนึ่งครับโอ้ลิเวอร์พูล โอ้ไปเช็คลำหน้าแต่ว่าไม่ล้ำครับจากที่ย้อนกลับมาของอีซักแต่ ม้วนจริงที่เสาแรกแล้วโอ้โหปลายมือขวาของอลิสันครับ โอ้วันนี้หนึบเหลือเกิน โอ้ไม่ใช่วันนี้ก็โซ่ไม่มีโอกาสได้ สร้างความกดดันให้ว่าลุ้นยิงประตูนะครับแต่ยังผ่านอลิสันไม่ได้เตะมุมแล้วเล่นสั้นๆใหม่ครับมาที่วิลล็อก <laughs> ดิอาส โอ้ต้องงงช่วยเกมรับครับนิวคาสเซิลมาเดือดเหลือเกิน ย้อนกลับมานี่ครับหักข้อแล้วโอ้โหเพราะบีฟานไดไปบล็อกอีกช่องหนึ่งนะครับ ถูกบีบให้ต้องยิงหักข้อที่เสาแรก ซัดเต็มแรงแล้วแต่ไอซอนยังพุ่งปัดไว้ได้อ่าครับดูเล่นกับ โจวิลล็อกแล้วมาที่กีมาไลส์แล้วโตนันลี่โอ้โห โอ้ยังติดบล็อกของฝั่งลิเวอร์พูลอยู่แล้วก็ โอ้เหมือนจะ ล้ำหน้าด้วยนะครับ ฝั่งผู้เล่นของนิวคาสเซิลที่จะตามมาซ้ำจังหวะที่ติดบล็อกของฝั่งแนวรับลิเวอร์พูลก่อน เกมเดินมาหกสิบหกนาทีครับลิเวอร์พูลยังนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ วันจริงไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับก็น่าจะเต็มที่ทั้งสองทีมว่าโอกาส ลุ้น แชมป์แรกประจำซีซั่นนี้นะครับของทั้งสองทีม โคริกักโป กาโปให้มาที่ดิอาสบังโตนัลลี่อยู่แล้วมาต่อที่เฟเดริโกเคซ่าเคซ่าโอ้โห ว่าไม่ให้เพื่อนที่วิ่งสอดมาครับลองส่องไกลของเคซ่าแล้วมีเปลี่ยนครับลิเวอร์พูลส่งเดียโก้โชต้าครับมาแทนหลุยส์ดิอาซ จะลุ้นเป็น super sub ใส่สกอร์เพิ่มกับลิเวอร์พูลได้อีกหนึ่งประตูหรือไม่นะครับโชต้า ฟอร์มิแช ไม่ถึงยี่สิบนาทีครับแบบช่วงเวลาที่เหลืออยู่เกมนัดชิงคาราบาวคัพครับที่เวมบลีย์สเตเดียม ย้อนกลับมา แล้วไปดูทางซ้ายที่กอร์ดอนงัดมาอีซักพักได้แล้วมาแล้วซัดโอ้โห ก็ยังมาบล็อกได้ครับของโกนาเต้ อืมนิวคาสเซิลเนี่ย เร่งเกมแล้ว บุกหนักเลยครับในช่วงเริ่มครึ่งหลังมา โอ้โหไม่มีมาตั้งรับนะครับนิวคาสเซิล บุกได้ดุดันแต่นี่ครับประตูที่จะตีเสมอพวกเขายังไม่เกิดขึ้นนะครับ โอกาสก็มีมากมายแล้วเปิดเปิดมาแล้วโขกได้ครับกาเพนแบก เอทิ้งออกมาเอาเก็บที่พาเวนแชร์ให้กับโดนาลีพลิกหนีได้เอารับลิเวอร์พูลรอส่วนแล้ว เฟเดริโกเคซ่าเคซ่ามีเทรนเติมขึ้นมาแล้ว ยังขึ้นเร็วไม่ได้ครับฝั่งของลิเวอร์พูล เทรนเล่นกับซาร่าให้มาเคซ่าไปต่อครับที่ซาร่าซาร่ามาถึงเดโกโชต้าโชต้ามาที่ซาร่าโอ้โหชนคานครับมา อย่างหนึ่งศูนย์อยู่กับลิเวอร์พูลโอ้ซาร่าซัดเต็มๆด้วยขวาแล้วเขาทางของเคซ่าครับแล้วก็ ล็อกของแดนเบิร์นแล้วเป็นฟรีคิกหรือเปล่าครับของลิเวอร์พูล โอ้โหครับมาลุ้นช่วงท้ายบ้างลิเวอร์พูล อาร์วินนูนเยสถูกเปลี่ยนลงสามมาแล้วครับแทนคริสกักโป และฝั่งของนิวคาสเซิลครับเป็นทางด้าน ลูอิสไมลี่ครับลงมา เอามาดูเทรนปั่นฟรีคิกได้ยิงโอ้โห โอ้โหดูปัดออกไปเองนะครับมา เทรนต์อเล็กซานเดอร์โน เอาครับมาดูเตะมุมของลิเวอร์พูล เปิดเล่นสั้นแล้วนะครับที่แม็กอลิสเตอร์ ยังไหลให้มากับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแล้วมาที่โชต้าโชต้าไหวกับตัวแล้วเสียกับไมลี่ไปแล้วแล้วมาที่ฮาวิบานส์ผ่านจากเร็วชามาช่วงท้ายของนิวคาสเซิลอ่ะครับลุ้นจะตีเสมอได้หรือไม่ครับขึ้นมาทางขวาเหลือบมองเพื่อนรออยู่ไหมเปิดย้อนกลับมาโอ้โหมีฟันไดครับโป่งสัตว์ไม่ได้แล้วช่วยเกมรับก่อนครับมาเคซ่าเสียทิ้งออกมาช่วงท้าย อย่างเข้าทางของนิวคาสเซิลอยู่แดนเบิร์นหนุนขึ้นมาใหม่กิมาไลส์ไปต่อครับไมลี่ ลุยส์ไมลี่ให้มาทางซ้ายบานสเปิดเปิดมาอีกสักพักได้ติดบล็อกของฟานไดรับโกนาเต้มาช่วยครับโอ้ทดหกนาที ครับซาร่าเร่งขึ้นโอ้โห แต่หนีมาแล้วก็เจอเบรกแบบนี้ครับซาร่า ชาโดโตนาลี ยัง เจอวันนี้ก็เข้าทางของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็โดนเหลืองไปครับโตนาลี โอ้ซาร่า ยังยังมีเกมสำคัญรออยู่ด้วยนะครับ <laughs> ต้องต้องหยุดแล้วครับจะไปต่อแต่ก็เวลาที่เหลืออยู่แล้วนะครับ อ่านเนอร์สลอต แต่จะโกรธว่าจังหวะเข้าแบบนี้มันจะช่วงท้ายแล้วนะครับโตนาลี่ โกซาร่าจะบาดเจ็บกันว่า ลุกขึ้นมา เล่นต่อได้เลยครับซาร่า เอายืนรออยู่แล้วโชต้าซัด ชงชง ทดมาครบแล้วด้วยครับโรสินเป่าจบเกมนี้ไปเลยครับเป็นว่าลิเวอร์พูลทำได้เลยครับ โอ้โหในเกมนัดชิงครับในแมตช์จำลองการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวครับจาก channel ของเราครับ โอ้ก็เอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ครับหนึ่งประตูครับจากลูกยิงของอดูโรเบอร์สันนาทีที่สิบสี่ โอ้เป็นอีกหนึ่งเกมสุดมันครับในการเจอกันของทั้งสองทีม วันนั้นวันที่ที่สิบหกมีนาคมครับเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นทีมใดที่คว้าแชมป์ไปแต่ว่าในแมตช์จำลองของเราครับก็เป็นลิเวอร์พูลที่ทำได้แล้วก็จะอยู่กับ moment ในนี้ของลิเวอร์พูลไปในคลิปนี้เลยนะครับ ในการรับถ้วยชูถ้วยคาราบาวครับของพวกเขาแล้วครับประจำซีซั่นนี้ และถือว่าเป็นการป้องกันแชมป์ได้ของลิเวอร์พูลอีกหนึ่งสมัยนะครับอย่างที่เป็นแชมป์เมื่อซีซั่นที่แล้วด้วยนะครับ กัปตันทีมครับที่ เพื่อนๆรอคอยชูถ้วยเฉลิมฉลองก็โวชิลฟอนไดเลยครับ เดินมาแล้ว หากทำได้ก็จะเป็นถ้วยแรกของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ครับเราก็ยังมีลุ้นในรายการอื่นด้วยก็ชูไปแล้วครับว่า เป็นลิเวอร์พูลครับในแมตช์จำลองการแข่งขันจาก channel YouTube เก่ง พี ซี Gamer ทำได้นะครับ แมตช์นี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดในการฝึกพากย์บรรยายหรือว่าให้ข้อมูลไปครับต้องขออภัยแฟนๆทั้งฝั่งของแฟนๆลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนๆนิวคาสเซิลด้วยนะครับแต่หากรับชมครับหรือว่าถูกใจในการฝึกพากย์บรรยายจาก channel ของเราครับและชมบอลผ่านทาง channel ของเราฝากเพื่อนครับช่วยกดไลค์คลิปให้กับเราด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์กดติดตาม channel ของเรากันไปด้วยเวลาที่มีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ รับชมก่อนใครนะครับผมคลิปนี้คงต้องขอ ลาไปก่อนนะครับมีความสุขในการรับชมฟุตบอลในทุกๆวันครับแล้วก็จะกลับมาเจอกันใหม่ครับในแมตช์ต่อไปอย่างแน่นอนครับเป็นทีมใดก็กดติดตามรอลุ้นกันไว้ได้นะครับผมฝากครั้งหนึ่งครับช่วยกดไลค์กับคลิปของเราด้วยนะครับ ก็ถือเป็นกำลังใจกับแอดมินในการฝึกพากย์บรรยายต่อไป นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาไปกับโมเมนต์นี้ของฝั่งลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนๆลิเวอร์พูลนะครับ สวัสดีครับ